พาออกไปเลาะทงครับ ไปเลาะทง ไปหาเลาะทง อันนี้ข้าวเหนียวเรา ข้าวเหนียวไอ้เราดำเอา ดำเมื่อวานนี่แหละ ดำบ่วะ หน้าพ่อ ข้าวงามอยู่เด้ปีนี้
ข้าวงาม
เอา มันก็พอดี ข้าวท่งอื่นมันตายหมดเลย มาใส่ ไปนี่ละ มานี่ด้วยนี่ <laughs> ไปนี่ละ
อันนี้เขาก็ยังดีกว่า
เขาก็ยังดี โอ้ ดี เดี๋ยวมาหน้านี้ด้วยครับ
โอ้โห ถมดิน
ใครอยู่หน้าวะเนาะ วันเข้าบ้าน โอ้ ข้าวยายรวยสิได้เกี่ยวเด้อนี่ เห็นบ่นี่มันเหลืองหมดแล้วนี่ โอ้
ข้าวเหลืองหมดแล้ว
โอ้ อีปู แม่ง คือเหลืองไวแท้วะ โอ้ น้ำไหลโจกๆ เลย มีใครอยู่บ่ล่ะ แต่เลโก้แล้วน้องว่าต้อนรับแล้ว เลโก้ เป่าอยู่ในเสียง
จะเปิดเพลง
โอ้ สำบายเลยปะ เป่า
อันนั้นคือถังไว้
เป่ามันดื้อ
เอาก็เฮ็ดเปหลาย
นี่ดียินด้วย
เอา
<laughs> อ่ะ ต้องไปทักทายเป่าๆ กัน เป่าๆ โอ้ จืดจืดหมด พี่น้อง เลโก้ อย่าดื้อลูก นี่ครับ น้ำท่วม น้ำท่วมเลยบ่ พาเขาลอยเลยบ่
ปล่อยว่ามันผ้าเจ้าของเมื่อคืน
<laughs> เสด็จเลย
โลดไปแย่ท่ออยู่
โอ้ บัดนั้น
ตอนฝนตกเนี่ย
ช่วงมันลงแฮงนั่น
เออ ไฟก็ดับปึ๊บ
เออ ดับปึ๊บแล้วก็มา
อันหน้าไฟบ่ใหญ่หรอก มันมุบลงนำกันเลยนะ
<laughs> หมอบ
ตายกูว่ะ
หมอบเลยดิ <laughs> นึกว่าฟ้าผ่า
คุมทางท่อน่ะ มันสิหล่น มันท่อมันบักหอยเชอรี่ครับ
เออ เจ้าเทิงบักหอยเทิง โอ้ สีขาวหัวก็แล้ว สีขาวครับ หัวก็แล้ว ถ้าอยากเธอก็ลงเก็บเอานั่น ผักพายนั่น เอาข้าวเจ้ามันคือเหลืองไวแต่มื้อเฮาเอาไม้มาลงมันคือบ่ปานนี้
จังว่าพ่อใหญ่หาทางให้มันออกเวียนพานนำมาอีก
โอ้ นี่ครับ ข้าวใหญ่รวย มื้อเอาไม้แก่ไม้มาครับ มื้อเอาที่เอาไม้ใส่รถดำมา มันยังบ่ทันได้เหลืองปานนี้ บาดนี้มื้อนี้ยังมาเหลืองคักเหลืองแน่แท้บาดนี้
มีบ่เนาะหน่อไม้นาเอ้ย เจ้าคือบ่เบิ่งหน่อไม้เลี้ยงนำมัน
เดี๋ยวมันบ่ยากดอกหน่อไม้นั่น มันบ่มีอยู่นาใหญ่ดอน แล้วก็หลายอยู่ ลาวบอกไปเอาอยู่
มีเด้นี่
มีคำบอกไปเอาอยู่นาอยู่
หน่อไม้เลี้ยงอันมันต้องมีอยู่เฮือน
อยู่เฮือน อยู่เฮือนมันมีอยู่ ผมบอกมันอยู่ว่าคันอยู่เฮือนมันจึงมี อยู่นาบ่มีบ่เชื่อ
สิไว้เขาเมืออยู่คือกันล่ะ เอาปลาเหยียบเมื่อยเพิ่นเฮ็ดปลาแดก
เพิ่นบ่เชื่อผมติล่ะว่าอยู่นามันบ่มี เพิ่นไปนา ไปนา โอ้ย น้ำแม่พี่น้อง ย้อนฝนมื้อคืนนี่ครับ น้ำท่วมสาพี่น้องเอ้ย พุ่น
โอ้ย เก็บเอาอันผักบุ้งอยู่ทางพุ่นละนะ
เอาไปเอามานี่ ข้าวเจ้า อันนั้นข้าวเหนียวมันบ่
ข้าวเหนียวไฮ่เดียวนั่นแหละ
ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้ามันไล่กัน มันสิพร้อมกันเลยเด้นี่ มันบ่แม่นสิได้เกี่ยวข้าวเจ้าแล้วลงข้าวเหนียวต่อเลยบ่นั่น นู่นครับ ข้าวเหนียวเราไฮ่เดียว ไฮ่บักใหญ่ แต่ว่าไอ้ข้าวเจ้านี่แหม ผมงึดหลายครับ แค่จักมื้อเอง 3 มื้อครับ จากมื้อนั้นมา 3 มื้อ มื้อนี้มื้อที่ 4 เนี่ย เหลืองหมดแล้ว โอ้ย ตายตายตาย มาเหลืองไวเหลืองว่าแท้บาดนี้ ราคาโรงสีแฮงบ่ทันได้เปิดมาอยู่ <laughs> นี่ครับ ข้าวใหญ่รวยเหลืองหมดแล้ว เดี๋ยวสิพาย่างอ้อมไอ้สระโมเดลไปเบิ่งฝั่งทางพุ่นนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูฝั่งนี้ฮะ เผื่อพี่น้องที่ฟังภาษาท้องถิ่นไม่ออก ฟังภาษาอีสานไม่ออกเด้อ นี่ครับ ข้าวเหลืองหมดแล้วพี่น้อง พร้อมเกี่ยวนะครับ ที่จริงราคามัน ถ้ามันเปิดมาดีๆนะ แค่นี้มันก็ลงมือเกี่ยวได้นะครับ โอ้ นี่ โดนอะไรจัดไป น่าจะโดนตะลวยแก โอ้ ดูดูดูพี่น้อง นี่แหละครับ บ้านนอกเรา นี่เป็นไง อยู่กับธรรมชาติของแท้ครับ ถึงกับต้องมาเกาะเลยนี่ เห็นไหม นี่ธรรมชาติเขาก็บรรจงให้เรานะครับ ดูความสวยงามของธรรมชาตินะ โอ้โหครับ นี่ เห็นไหม เราไม่ทำเขา เขาก็มาหาเรา <laughs> แตงครับ แตง โอ้ย ปลา หัวปลา หัวปลาเต็มเลย หัวปลาคือมีแต่หัววะ นี่ครับ พามาเดินดูข้าวครับนี่ เมื่อก่อนที่นา อุ้ยกบครับ นี่กบเต็มเลย อู้นู่น เมื่อก่อนมันเป็นแปลงเดียวนะ แปลงเนี้ยจะยาวลงไปนู่นเลย ตอนนี้ก็ทำคันนากั้น ทำคันนากั้นตรงนี้นะครับ ที่จริงมันจะยาวไปนู่นแหละ แต่ว่าแบ่งทำโคกหนองนาครับ แบ่งทำสระทำโคกหนองนา ตรงนี้นะครับ มันก็เลยต้องกั้นครับ กั้นผืนนา กั้น โอ้ ดูสิ ข้าว แปลงนี้พร้อมเกี่ยวครับ แต่พวกนี้ยัง พวกนี้ต้องรอ พวกนี้แก่ไม่พร้อมกันครับ นี่ก็ต้องรอหน่อย นี่ยังเขียวอยู่ ก็ต้องรอ โอ้ แต่แปลงนี้ <laughs> นี่พร้อมเกี่ยวเลย นี่ ถ้าวันนี้พรุ่งนี้ฝนไม่ตกนะ รับรองว่าผมมีงานเกี่ยวมาเต็มเลยแหละ ถ้าพรุ่งนี้ฝนไม่ตก หลังจากผ่านวันนี้ไป ขอให้แดดออกแรงๆนะครับ วันนี้ก็ออกมาเลาะทุ่งครับ พอดีแฟนเขาอยากจะมาหาผัก ก็เลยพาออกมา นี่ครับ มีอะไรแกก็ให้ผมทุกอย่างเลยนะ เหมือนญาติแท้ๆ เหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเลย ทั้งๆที่จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ใช่ลูกใช่หลานอะไรของเขานะครับ แต่พอมาอยู่ที่อุบลนะ มาเป็นเขยอยู่นี่นะครับ แม่ยายของตารวยนี่ กับพ่อตาแกนี่ คือเขาคุ้นเคยกับผมมาตั้งแต่ผมมาเป็นเขยที่นี่แรกๆนะครับ ทีนี้ก็สนิทสนมมาเรื่อย ผมก็นับถือเขาเป็นตาเป็นยายนะ แกก็เลยรักเหมือนลูกเหมือนหลาน ก็เลยได้กลายเป็นญาติพี่น้องไปในตัวเลย ไปโดยปริยายนะครับ โอ้ย จะเดินไปทางไหนล่ะทีนี้ เบิ่งต้นบักฮุ่งไงรวยล่มพี่น้อง ล่มระเนระนาดเลย นี่ อยู่หน้าผู้เดียว ก็บอกอันนี้อยู่ มื้อนั้น
ปลาพ่อใหญ่มาหยัง มันขึ้นมาข้างน้ำผาแยงกัน
อันอีหยังก็คือหัวขาดคอลอแคแล ปลานิ่นไหม เอาเจ้าว่าท่านเห็นบ่ เออ นี่ดิ
ยังกินมัน
ผมว่าปลาอีหยังคือหัวขาดคอลอแคแล เอาผมนึกว่าเจ้าเอาคั่วแล้วเจ้าเอามาโยน
อยู่หนองพุ่นบ่เย็น
บ่ นี่ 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 หม่องย่างนี่ ผมก็เห็นหัวมันทิ่มคอลอแคเหลียอยู่ นี่นี่ย่างไปอีก นี่ดิ นี่หัวหนึ่ง
โอ้ หัวปลาสลิดยายจุนเราคั่วแล้วตัดออก
ที่พุ่นหัวหนึ่งสนอกมันคือทิ่มคอลอแคเหลียนะมูนี่
ลูกกดที่นี่คาบขึ้นเพิ่นเอามาเทอันให้กบกินนี่
โอ้ เรามาเทลงบ่อกบ
ดอกกล้วยบ่มีบ่น่าหาเอาอีละ มาเทกบ
ยังอยากได้
อันอยู่นั่นเดี๋ยววัดสะพานนั่นปลานิ่นขึ้นมาข้าง
<laughs>
น้ำมันไหลหลาย เอากระตองมากวดลงอยู่
ปลานิ่นนะบ่ เดี๋ยวสิลงไปยามลีนำยายรวยครับ
ใส่เกือบบุดน่ะ
ไปเบิ่ง ไปบ่ได้ใส่
เก็บเอาจังได๋มันสิน้ำ
เออ บ่อน้ำบ่เลิก ค่อยเลาะตะฟังหั่นล่ะ ไอ้ ลงไปเบิ่งลีครับ ไปเบิ่งลี ถ้าภาษาไทยเขาก็จะเรียกว่า เขาจะเรียกว่าอะไรดีล่ะ ผมก็พูดภาษาไทยผมก็บอก ฮะ ไม่ใช่ ภาษาไทยนี่ หลีนี่ก็คือหมายถึง ผมบอกไม่ถูกนะ ภาษาไทยนะ แต่ถ้าให้แปลคร่าวๆก็คือ มันเป็นที่ดักปลานะครับ เป็นที่ดักปลา ตรงที่น้ำมันลงหรือปากน้ำมันลงนะครับ ปลามันก็จะลงนะครับ ใครรู้ก็บอกด้วยเด้อ ไอ้หลีภาษาไทยแปลว่าอะไรนะครับ แต่ภาษาอีสานก็เอิ้นว่าลี เอิ้นว่าตงครับ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งพี่น้อง สิพาไปเบิ่ง ไป โอ้ ครับ นี่เขาใหญ่รวย เขางาม เขางาม บ่ได้ลงมาฮอดพี้อีกเทื่อครับ ส่วนมากก็เบิ่งแต่อยู่เลาะเถียงนานะครับ เลาะคอกงัว พอตะลงมาข้างล่างแท้ๆนี่ โอ้ย เพิ่นเสี่ยงไว้พี้ครับ เขางามเพิ่น โอ้ ข้าวสวยจริงๆครับ รวงใหญ่ด้วย ไป เราไปดูหลีกัน นี่ครับ อันนี้เต็มเลย มีทั้งอยู่ข้างในแล้วก็อยู่ข้างนอก ดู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  ไอตัวอยู่ข้างนอกก็วนอย่างเดียว อุ้ย ปูเยอะมากพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยว ผมอยากจะจับปู แฟนผมเป็นคนที่ชอบปูมากนะ อุ้ย เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน เพราะจับตอนนี้ไม่ทันละ ปูเยอะมาก นู่นครับ ตารวยก็ไปนู่นละ โอ้ หลายจุดครับนี่ จุดหนึ่งก็ตรงนี้ นู่น เมื่อคืนแกบอก ฟ้าผ่าลงมา ถึงกับหมอบเลยแก โอ้ นี่ เกือบขาดครับ คันนาตรงนี้ โอ้ย ตายตายตาย มันน่าจะขาดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าแกขุดเอาดินตรงไหนมาใส่นะ นี่ คันนาตารวยจะมีแต่คันใหญ่ๆนะครับ ข้าวสวยครับ ข้าวจะสวยมาก นี่แหละครับ แปลงนี้ก็ปกติแล้วเกี่ยวข้าวกันจริงๆก็ 2 วันครับ เกี่ยวไม่เคยเสร็จ เกี่ยวอยู่2 วัน วันเดียวไม่เสร็จครับ แปลงนี้ที่นาแกเยอะ นู่นนะที่ข้าวเหลืองๆใช่หมด ที่เหลืองๆครับใช่หมดเลย ขึ้นมานี่ นี่เหลืองๆ โอ้ใครทำอะไรไม่รู้เสียงสนั่นหวั่นไหวเลย โอ้นู่นครับ แกเดินอ้อมไปนู่นครับ ตามแกไม่ทันแล้ว โอ้ มาฟังเสียงน้ำกันครับ ตอนนี้ก็ ออกมาเลาะทุ่งครับ มาดู โอ้เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ยจุดนี้นี่ ทุกปีครับ เรียบร้อยเลย อันนี้ก็ ที่ดักปลาก็หายไปเรียบร้อยแล้วหลีหายไปเรียบร้อยแล้ว ดู ขาด ข้าวก็ เสียหายนิดหน่อยนะ ดูดิ ดูน้ำไหลครับนี่ นี่ความแรงของน้ำว่า น้ำมันเยอะขนาดไหน หลังจากที่ฝนตกมานู่น น้ำเต็มเลย เดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่างอีกครับไป โอ้ ดูน้ำครับนี่ ดูดิ อันนี้น้ำไหลลงสระครับ อันนี้สระหลัก สระล่าง นะสระนี้ปลาเยอะมาก ไม่เคยดูด ไม่เคย สูบสระนะครับ ไม่เคยสูบน้ำออกจากสระ โอ้ อันนี้ก็ตาข่ายดักนกครับนี่ มองดีๆก็จะเห็นนะฮะนี่ มาแล้วเดี๋ยวเรามารอดูปลากับแกเลย ว่าจะได้เยอะขนาดไหน ตัวนี้ไม่ได้ทำไว้ครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำไว้ โอ้ นี่ โอ้ยข้าวสวยครับ ข้าวแกไม่ได้ขี้เหร่เลย ข้าวสวยมาก โอ้ยพี่น้อง เขาเว้ย ข้าวแกนี่ ผมเคยเกี่ยวได้ถึง 14-15 ตันนะเนี่ยนาแปลงเนี้ย ได้ข้าวเยอะมากครับ ปกติแล้วน้อยมากที่คนจะได้ข้าวถึงขนาด 14-15 ตัน เต็มที่ก็ 7 ตันถึง 9 ตันนะได้อยู่ฮะ อู้ยพี่น้องปลาตัวปลาเข็งไม่ตัวใหญ่ๆ ตัว
หอดปลานิ่นหอดดีมากปลานิ่นก็ได้ปลาสลิด
ปลานิ่นบ่ ปลานิ่นเอาไปลงสระ ไปเลือกออกเอาปลานิ่นลงสระไปครับ
ปลานิ่นก็เก็บเขาไปเรียกออกทุกปะ
เดี๋ยวเราไปดู
พ่อใหญ่เฝ้า พ่อใหญ่ จักสิว่าจังไหนพ่อแนวดากจำหินหัวที่เขาแล้วก็ไปเปิด เที่ยงฟังอยู่นะเมื่อยที่หน่อย
<laughs> คนผู้เดียวครับเฮ็ดเวียกหลาย
ไปเป็นน้ำหน้าพ่อใหญ่นั่นกับปันนั่น
เออ
เฮ้ยน้ำหน้าพ่อใหญ่นั่นก็ได้ยังจะคันหน้าสิขาด
หลายคักบ่ พูดแล้วมันก็ลงไปหาให้น้องไม่ใช่เวียงคุณที่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกับช่องร็อกกี้อินดี้สายจวด